ไฮสวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกันช่อง ตอนนี้นะคะมีหมา <laughs> หมาอยากกินหนมแหละ มองมีมองด้ากับมีมองด้า มองหน้า ข้ามไปเรื่อยๆอ่ะ ข้ามไม่หยุดเลยค่ะ มีมองหน้าค่ะ หาเรื่องอ่ะ ทำไมต้องหาเรื่องอ่ะ ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว เบื่อแล้วนะ
ไหนไหนดูดูปิดปิดแล้วดูอ่ะต้องห้าอ่ะสิอ่ะ
ไหนไหนไหน นี่ก็จะให้ดูชัดๆเลยนะคะหมาตัวเป็นๆค่ะ เฮ้ยน่ากลัว โอ้โหน้ำลายติดเยอะเลยค่ะนี่ค่ะน้ำลายแล้วนี่ก็ตัวจริงนะคะเป็นตัวทำค่ะ ดูนะคะ หาเรื่องค่ะมีลาหาเรื่องด้วย นี่นะดูให้ชัดๆดูเลย เอาหน้ามุดด้วยนะคะเด็ก นี่ค่ะ ตัวร้ายตัวร้าย ลากผ้าห่มไปหมดเลยค่ะ มีการลากผ้าห่มด้วยนะคะดิ นี่ค่ะตัวนี้เป็นคนทำ นี่ค่ะตัวนี้เป็นคนทำ มองหน้าด้วยค่ะ เห่าไม่หยุดเลยนะคะนี่ คนนี้ก็เงียบไปเลยค่ะ ที่อยู่ใต้ผ้าห่มหลับเบื่อค่ะ นี่นะคะ หิวหนมไม่ไหวแล้ว นี่นะคะ ซูมไม่ดูนะคะ นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหมือนฉลามเลย เออเลิกก่อนเออเออเจซี นี่คือค่ะ คือหมา ที่กำลังเล่นอยู่ ดูกันนะคะว่าเขาจะมุดไหมโอ้โหน่ารักมากเลยอะ ตอนนี้นะคะ กำลังจะลองไปให้ดูค่ะ เด็กอย่าลืม
เอาพี่ข้าวให้หนมจีหน่อยเร็ว
ตอนนี้นะคะกันเลย เอาหนมมาค่ะหนมหนมหนมอยู่ไหนหนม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 อยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่
ไปไปให้จีนั่ง
นี่นะคะคือขนมหมา มานี่เร็ว มานี่มานี่ มานี่ เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนิ่งๆนะนิ่งๆไว้นิ่งไว้
มาบอกนั่ง
นั่งลงนั่งลง จีนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงอ้าว
ไม่นั่งก็ไม่ให้
หนึ่งสองสามสี่อ้าวห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก่งมากเลยนี่ค่ะชมหน้าคนหิว <laughs> ได้กินสักที
ไหนดูดิลองชิมมาดูดิ